มีทรัพย์สมบัติได้รับมรดกนะครับคนเหล่านี้เขามีเส้นไหนเราตามมาดูกันนะครับสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับเขาจะประสบความสำเร็จได้ โดยที่จะมีทรัพย์สมบัตินะครับมีหลักฐานที่มั่นคงหรือว่าได้รับมรดกตกทอดเนี่ยเขาจะได้รับการช่วยเหลือจากคนต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะครับเขาจะมีชีวิตที่รุ่งโรจน์นะครับคนพวกนี้เขาจะมีเส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์เห็นไหมครับแล้ววิ่งไปหยุดแค่เส้นใจนะครับวาสนาพอใจวาสนาเนรมิตได้ดังใจนี่แหละนะครับ เส้นวาสนาเส้นนี้จะไม่ขึ้นเนินเสาเพราะถ้าเมื่อไหร่ขึ้นเนินเสาเขาจะไม่พอนะครับเพราะว่าเนินเสาเป็นเนินร้อนรนนะครับเขาก็จะร้อนรนในการที่จะต้องสอดแสวงหาอยู่ตลอดเวลานะครับแต่หยุดที่เส้นใจนะครับพอดีเส้นใจนะครับเขาจะพอใจนะครับคนเหล่านี้จะประสบความสำเร็จและมีทรัพย์สมบัตินะครับมีหลักฐานที่มั่นคงได้รับการ มรดกตกทอดนะครับได้รับการช่วยเหลือจากคนต่างถิ่นต่างแดนนะครับเนี่ยจากต่างถิ่นต่างแดนเพราะว่าเกิดขึ้นบนเนินจันทร์นะครับต่างเพศด้วยนะครับเพราะว่าเนินนี้จะเป็นเนินของอุปถัมภ์นะครับคนอุปถัมภ์ต่างเพศนะครับ แต่ชีวิตเนี่ยมักจะไม่ค่อยราบรื่นนะครับเพราะเกิดการ หลงรักนะครับพวกนี้เป็นพวกรักหน้ามืดตามัวเหมือนกันนะครับอาจจะเสียทรัพย์เสียมรดกได้ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าหยุดแค่เส้นใจมีทั้งดีและไม่ดีครับ
สำหรับเส้นนี้จะอยู่ในหนังสือศาสตร์ลายมือเล่มที่2นะครับ